โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่เว้ย หิวน้ำก็หิว สิย่างไปก็คือไกลแท้น้อ อุ้ยพี่อายย่างมาหม่องกระติกพอดี เฮ็ดจั่งใดวะ พี่อ้าย พี่อ้าย พี่อ้ายเอากระติกน้ำมาให้แน่นะ
เออ อิหยังก่อนนะสาว
เอากระติกน้ำมาให้กินแน่ น้ำเย็นๆมีบ่ในกระติกนั่น
มีอยู่แล้วเจ้าคือบอดยางมาเอง
โอ้ยข่อยฮ้อน
โอ้ย ฮ้อนอีหลีแหละนะสาว
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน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 
เบิ่งเบิ่งสิพัดให้ อีหยังล่ะพี่อ้าย
ฮะ
อีหยังเจ้าหาหยัง โอ้ยฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง
นาแล้งเขียดมันตายวะนะสาว
แม่นอยู่บ่
ฮะ
คือสิว่าเขียดตายล่ะพี่อ้าย หึ
ข้อยว่าเขียดตายบุหรือจะได
บ่นะมันเขียดยังสิมาตายอยู่นี่
หรือกระปูบ่กระปูเน่าบ่
เอา คือสิว่ากระปูเน่า
เจ้ามานั่งหมองกระปูเน่าบ่หรือจะได
ใจ กระปูมันสิอยู่หม้องใด
กระปูเน่าบ่
เบิ่ง
เออ กินเสียแล้วนะสาวมานั่งไหม
เสียแล้วบ่
เออมึงขอเจ้า
เอ้า กระปูเน่ามันย่างหนีก็ได้บ่
น้ำให้กิน
โอ้ย
โมโหละ
อ่ะอ่ะเอาน้ำให้กินนะ โอ้ยฮ้อนว่าสันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ อีหยังอีกล่ะพี่อ้าย
ขี้เกียจตายอยู่บ่แถวนี้
โอ้ยขี้เกียจยังสิมาอยู่ในป่าตัว
อืม
อ่ะเร็วๆเนี่ยโอ้ยควายแต่ฮ้อนนี่แหม
ไอ้บุญจันทร์แล้วมาเขียนข่วยแล้วบ่นั่น ไอ้บุญจันทร์มากินน้ำเด้อไอ้บุญจันทร์เด้อ มากินน้ำน้ำกันเด้อไอ้บุญจันทร์
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยมาอ้าย
โอ้ยพอดีวะ กำลังหิวน้ำพอดี
หิวน้ำพอดี
หยังขึ้นดังเป็นตะเมื่อยครับแต่
นั่งนั่งก่อน
เมื่อย เบิ่งพี่อ้ายเพิ่นว่าอันขี้เกียจตายเพิ่นว่า
ข่อยว่าเขียดเน่าบ่ไอ้บุญจันทร์
โอ้ย อุ้ย
เขียดเน่าอยู่บ่
บ้า
โอ้ย
มันสิเน่าอีหยังคนนั่ง
แต่ว่าเหม็นปะนี่เขาว่ากบแล้วเน่า
กบเน่าบ่
แม่น
แห้งปานนั่นบ่เบ้ย
จะเปิดเบิ่งเบิ่งแถวนี้ไอ้บุญจันทร์
โมเมน
โอ้ย
ผู้ใดก้นกบไว้เนาะ
อ่ะกินกินอยู่นี่เด้อมึง ใจสิหาเบิ่ง
แม่ เมา
ฮะ
มันเศร้าเหม็นเลยเด้
เออเศร้ามิ้นแล้วนะสาวมานั่งไหมฮะมาคุยกับไอ้บุญจันทร์เล่นแน่นี่
เศร้าเหม็นแล้ว
เออ
มันเป็นจังได
มามามาคุณสาวนั่ง
โอ้ย
เนี่ยลมมาทางนี้เนี่ยบ่าว ลมมาทางนี้
อีหยังพี่อ้าย
โอ้ยโอ้ยพูดแล้วเออ
เออคอยไปก่อนเด้อโอ้ย
ไอ้บุญจ้าเอาก่อยไปแล้วเออแต่เท้า
นี่หยังอะ
ไปลากออก บินอีเจ้าเออ
มันแม่นอยู่ซั่นบ่ ว้าย ก็บ่แต่กบ